ว่ามีความคืบหน้าในเรื่องของการจ่ายเงินให้กับชาวนา
ค่ะ ค่ะ ก็ได้รับรายงานจากทางกระทรวงการคลังและผู้ที่เกี่ยวข้องอะนะคะ ว่าจะเริ่มมีขณะนี้ก็เริ่มมีกระบวนการในการเริ่มจ่ายจ่ายเงินนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่อาทิตย์หน้าค่ะ
เริ่มได้เมื่อไหร่คะ
อาทิตย์หน้าค่ะ
วงเงินเท่าไหร่คะ
ซึ่งตรงนี้คงจะต้องเอ่อให้ทางเอ่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาต้องแจ้งกับทางชาวนาอีกทีอะค่ะ ก็คงต้องเป็นไปตามลำดับอะนะคะ
ค่ะ
ว่าเอ่อต้องต้องต้องเรียงตามลำดับอะค่ะ ค่ะ
แต่ล่าสุดก็คือมีสถาบันการเงินปล่อยกู้ให้ยินดีที่จะปล่อยกู้ให้เราแล้ว
ค่ะก็จริงๆแล้วมันเป็นขั้นตอนที่ทางกระทรวงการคลังเขาทำในในขั้นตอนนะคะนะคะค่ะ
นายกคะวันนี้มันมีความพยายามที่จะให้มีคนกลางในการเจรจาเพื่อยุติปัญหาความขัดแย้งนะคะ
ค่ะ ค่ะ จริงแล้วก็ในส่วนตัวฉันเองก็ถือว่าอะไรก็ได้ที่ให้บ้านเมืองสงบเราก็ยินดีให้ความร่วมมือนะคะแล้วก็รับฟังนะคะก็แต่ยังไงก็ตามก็คงต้องพูดว่าเอ่อ ดิฉันเองก็จะคงเราก็คงจะอยู่ในนิสัยที่เรียกว่าการเจรจาเลยเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ต้องมีเรื่องของขั้นตอนตามกฎหมายหรือสิ่งที่ปฏิบัติได้หรือไม่ปฏิบัติได้อันไหนปฏิบัติได้แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีเราก็ยินดีค่ะนะคะ
มองชื่อคุณวิษณุเป็นยังไงบ้างคะที่จะเข้ามาเป็นตัวกลางในการเจรจา
จริงท่านก็เป็นผู้ที่มีความรู้อะค่ะก็อย่างที่บอกว่า อย่าอย่ามองว่าดิฉันเป็นตัวตัวกลางหรือคู่ขัดแย้งเลยค่ะเพราะว่าบางอย่างเนี่ยก็ไม่ใช่ที่ตัวดิฉันเพราะมันเนื่องจากว่าเป็นข้อกฎหมายบ้างเป็นระเบียบบ้างเป็นแนวทางตามรัฐธรรมนูญบ้างก็คงต้องให้ผู้ที่รู้ได้มาช่วยกันคิดมากกว่าว่าบ้านเมืองจะออกยังไงเพราะจริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่าคุยกับคนสองคนแล้วจะจบได้ใช่ไหมคะถือว่าเราตกลงขั้นตอนอย่างหนึ่งวิธีการแล้วการปฏิบัติจะทำอย่างไรผู้ที่ถือกติกาจะทำได้หรือเปล่าฉะนั้นมันจะมีองค์ประกอบเยอะทีเดียวอะค่ะนะคะค่ะ
วันนี้ท่านนายกมองแนวทางการการที่แก้ปัญหาเพื่อจะหาทางออกของประเทศในวันนี้ท่านนายกมองว่ามันควรจะเริ่มจากตรงไหนอะคะ
ก็จริงๆถ้าเริ่มแรกนะคะจริงๆก็คงจะต้องให้บ้านเมืองกลับสู่สภาวะปกติแล้วก็ส่วนหนึ่งก็อยากเห็นการเลือกตั้งให้มีความสมบูรณ์ให้เลือกมีการเลือกตั้งให้มีจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครบโดยเร็วเพราะถ้าเมื่อครบโดยเร็วโดยเปิดสภาได้ทุกอย่างก็จะเริ่มในการแก้ปัญหาได้ตั้งแต่เรื่องของการปฏิรูปหรือการที่จะมีการปรับปรุงกฎระเบียบกฎหมายต่างๆก็สามารถทำได้อันนี้ก็จะทำให้ให้ทุกอย่างได้เดินภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญค่ะเพราะว่าถ้าการเลือกตั้งเดินไปไม่ได้อันนี้ก็จะทำให้การทำงานต่างๆของแต่ละหน่วยนั้นก็จะทำไม่ได้วันนี้ก็จะเห็นอยู่ว่าเราก็มีปัญหาข้อจำกัดหลายๆอย่างแต่ว่าก็พยายามที่จะบริหารจัดการแล้วก็จัดลำดับความสำคัญให้เดินให้เดินไปได้อะค่ะ
ท่านนายกคะเรื่องการโค่นล้มรัฐบาลเนี่ยมีพูดกันมาอยู่บ่อยมากเลย ถ้าถามตัวท่านนายกเนี่ยคิดว่ากปปสกับองค์กรอิสระอะไรที่มันน่ากลัวกว่ากันคะ สำหรับตัวรัฐบาล
ดิฉันคงว่าจะบอกว่าความน่ากลัวนั้นก็คือ อะไรที่พยายามกำลังทำลายระบบที่มีอยู่อะไรที่จะทำให้ ให้ไม่สามารถรักษากติกาหรือระบอบประชาธิปไตยต่างหากอันนี้แหละค่ะอยู่ในข่าย
ท่านนายกคะวันนี้คุยกับผบ.มีเรื่อง อะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะก็ก็จะเป็นเรื่องของการติดตามงานนะคะเพราะว่าก็จะมีเรื่องติดตามงานในเรื่องของการเรื่องเรื่องของระเบียบเรื่องของการโยกย้ายแล้วก็เรื่องของงบประมาณต่างๆที่อาจจะมีปัญหาในส่วนของการใช้งานของกองทัพว่ามีสิ่งไหนที่เราจะต้องปฏิบัติอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ติดตามสถานการณ์ทั่วๆไปอะค่ะอย่างเช่นเรื่องของปัญหาในเรื่องของจังหวัดชายแดนภาคใต้หรืออะไรหลายๆอย่างค่ะค่ะ
คุยเรื่องการเมืองไหมคะสถานการณ์การเมืองณวันนี้อะค่ะผบ.ให้ความเห็นยังไงบ้างคะ
เปล่าอะค่ะก็คุยเป็นเรื่องงานทั่วไปอะค่ะนะคะเพราะว่าทุกอย่างก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ภายใต้ของสรสอยู่แล้วแล้วก็ทางกองทัพก็ยินดีให้ความร่วมมือนะคะตามตามการร้องขอหรือตามหน้าที่อยู่แล้วอะค่ะ
เรื่องเหตุความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ ท่านนายกได้เน้นย้ำอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะก็เน้นย้ำค่ะแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะให้ทางผบตรเนี่ยติดตามนะคะแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาความสงบนะคะแล้วก็เราก็คงจะมีในเรื่องของการติดตามเพราะว่าก็จะมีงานที่หลายๆกระทรวงที่เราได้มีการแบ่งเป็นหกกลุ่มงานก็จะให้มีการติดตามในส่วนของงานหกกลุ่มงานเพื่อว่าวันนี้มีปัญหา ในเรื่องของการชุมนุมผู้ชุมนุมทางการเมืองเราก็ไม่อยากให้ทุกหน่วยงานนั้นละเลยในการแก้ปัญหาจากความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เราเองเราก็เป็นห่วงสถานการณ์เพราะว่าวันนี้เองก็ความ สถานการณ์ต่างๆก็เราเราก็ไม่อยากให้มีความรุนแรงก็ขอว่าอย่าให้มีการสนับสนุนในเรื่องของการ ทำในเรื่องของเหตุโดยเฉพาะเรื่องของเด็กหรือว่าทางด้านของผู้สูงอายุเลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วเราก็ไม่เป็นภาพที่เราไม่อยากเห็นนะคะ
ท่านนายกคะ
มีการประเมิน
ท่านนายกคะวันนี้เนี่ยทางคณะกรรมการการเลือก
กองทัพเองได้มีการรายงานมาตรการในการดูแลพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะอย่างเหตุที่เกิดขึ้นกับพระสงฆ์เมื่อช่วงเช้าอะค่ะ
ค่ะก็ทางทางด้านของท่านผู้บัญชาการก็ก็ได้รายงานก็คงจะติดตามผู้กระทำความผิดโดยเร็วนะคะค่ะ
ท่านนายกคะวันนี้กก
การการ
ประเมิน
ตได้ส่งหนังสือมาถึงรัฐบาลแล้วเกี่ยว
ประประเมินสถานการณ์ภาพ
ทีละคนได้ไหมคะ
กับการ เกี่ยวกับการออกพระราชกิจการเลือกตั้งรอบใหม่เนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลจะตัดสินใจยังไงคะเรื่องนี้
ก็ได้มอบหมายทางท่านรองพงเทพอะค่ะให้ไปหารือกับทางกกตก่อนนะคะเบื้องต้นว่าเราจะมีทางออกยังไงอะค่ะนะคะก็คงเดี๋ยวรอให้เขามีการหารือกันก่อนค่ะ
เรื่องกำหนดวันเลือกตั้งที่วางไว้เดือนเมษาเนี่ย ขณะที่ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยอยากให้ไวกว่านั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันในส่วนในส่วนของพรรคเพื่อไทยมีการหารือกับนายกหรือว่าคิดยังไงบ้างคะเรื่องนี้อยากให้มันไวขึ้น
ก็จริงๆแล้วภายใต้กฎหมายเนี่ยพรบพรบยุบสภาเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ต้องมีหน้าที่ในการที่จะ ที่จะให้มีการเลือกตั้งโดยเร็วที่สุดนะคะถ้าอะไรที่ทำให้เกิดการเลือกตั้งโดยเร็วที่สุดให้กลับเข้า เข้ามาให้เร็วที่สุดอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ก็อย่างไรก็ตามก็คงต้องไปหารือกับกกตถึงเรื่องของรายละเอียดอยู่นะคะค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านนายกจะไม่ไปเยี่ยม